ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย
สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับบรรดาแฟนๆมิตรหมู่เฮาที่น่าฮักของหมู่เชียงใหม่จุกู้ในคนนะครับ วันนี้ กระผมนะครับหมู่เชียงใหม่หรือนายนิคมเพ็ญบุญนะครับ ก็ได้นำ คอลัมน์ของกินบ้านเฮามาฝากแถมแล้วนะครับปะกันในแผ่นนี้เป็นแผ่นที่สองนะครับ ของอา ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็เป็นอาช่วงหน้าฝนช่วงที่ป่าแล้วก็ผักมีนักพอสมควรนะครับ ผมหมูเชียงใหม่ก็เลยนำน้ำพริกป่าเป็นน้ำพริกปลาลิ้นมาฝากแล้วก็มีผักดิบผักต้มแถมมาให้แถมน้อยนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนคงจะลองไปเนี่ยพอนะครับ อันดับแรกที่เราจะมาเนี่ยกินกันนะครับ ก่อนที่จะมาตำน้ำพริกป่าเรามาพอกันเนาะว่าเครื่องปรุงมีอะไรอย่างพ้องนะครับสำหรับเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงเขาก็จะเอา ปลามาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็นเครื่องกิโลนึงใช้ตัวเดียวพอนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวน้อยมัก ฝ่ามือสองฝ่ามือก็เอาเห็ดสักสองตัวนะครับปลาลิ้นนะครับ หรือปลาซ่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นจะไคร้ จะไคร้เอาเห็ดสักสองหัวนะครับ เอามากกเอาหากมันออก ตัดเอาหากแล้วก็ ใบจะไคร้ออกนะครับ แล้วก็แกะกาบมันขว้าง แล้วก็เอามาล้างน้ำหลังจากนั้นก็มาตุ๊บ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 นะครับ อ่า แล้วก็ซอยความยาวประมาณ หนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วเกิ่งนะครับหนึ่งนิ้วนิ้วกลางเนี่ยนะครับหนึ่งนิ้วมือเนี่ยนะถึงนิ้วเกิ่ง นะครับ เอามาสองต้น นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียม หรืออ่าหอมขาวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ กระเทียมก็เอามาให้สัก อ่าสาวสามสิบกีบนะครับ เพราะว่ามันใจสองอย่างเนาะกระเทียมนี่ทูอินวันอันแหละ <laughs> นะครับ เอามาให้สัก สาวสามสิบกีบนะครับ กระเทียม แล้วก็เอาขมิ้นมาให้สักหนึ่งแง่งของคนไทยเป็นห้องแง่งเนาะว่าบ้านเฮาห้องหัว นะครับขมิ้นเห็นมาสักหัว หัวน้อยเนี่ยนะครับอ่าเอามาให้สักหัว นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงนะครับ หอมแดงนี่เราก็เอามา เสียบไม้นะครับ แล้วก็เอามาย่างไฟ นะครับ อ่า ถ้าบ้านไหนที่บ่มีเตาถ่านก็เอา เอามาคั่วกับกระทะก็ได้นะครับ อ่า เอาหอมแดงมาคั่วหอมๆเนี่ยนะครับ อ่าใช้ประมาณสัก อ่า สัก สิบห้าถึงสามหัวนะครับ อ่าแล้วแต่ว่าป่าไผ่นักไผ่น้อยเนาะถ้าป่าไผ่นักก็ใส่นักไปตามอัตราส่วนนะครับ แต่ว่ามาตรฐานก็คือสิบห้าถึงสามหัว นะครับ เอามาย่างไฟ หรือว่าเอามาคั่วกับกระทะแล้วก็แกะเปลือกละไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกะปินะครับกะปินี่ผมจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ตึงต้มต้อยแล้วก็เอาตำต้อยน้ำพริกปลาต้อยเนาะเอาใช้สองอย่าง ก็เอามาให้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้านะครับห้านะมันใส่ถึงกะปิถึงห้ามันหอมเนาะเอาห้าหอมๆมานะครับห้าปลาลิ้น เนาะน้ำพริกปลาลิ้นก็ใส่ห้าปลาลิ้นนะกันเนาะ ใส่ใครที่มักห้าปลากระดีกันแล้วแต่นะครับเอามาให้สักช้อนหนึ่งพอ นะครับอันนี้เอามาต้ม ตัวตัวป่าปุ้นนะครับเราจะมาใส่ในน้ำพริกป่าเพราะว่ามันจะเนี้ยคือห้าดิบนี่มันจะเนี้ยคือเหม็นนะครับเขาก็เอามาต้มด้วยป่าให้สักช้อนนะครับอันนี้คือห้านะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นเกลือเกลือนี่ใช้สองอย่างก็เอามาให้สักประมาณสัก สัก ช้อนกึ่งนะครับช้อนโต๊ะกึ่งเนี่ยนะช้อนแกงนะแล้วก็เอามาสักกึ่ง นะครับเกลือนะครับต่อไปจะเป็นชูรส ชูรสนี้ผมจะเลือกใช้ประมาณสัก อืมสองช้อนกาแฟพอนะครับเอามาใส่น้ำต้มเห็นหน่อยสักช้อนกาแฟ ตอนตำน้ำพริกเปล่าก็ใส่สักช้อนกาแฟนะครับเลือกเอาผงชูรสประมาณสักสองช้อนกาแฟ นะครับแล้วก็หัวใจสำคัญของงานตำน้ำพริกป่า งานนี้นะครับก็คือพริกอ่าพริกก้นจี้นะครับหรือพริกอ่าอย่างวะคนไทยเป็นห้องอย่างวะพริกชี้ฟ้านะครับเอามาเสียบไม้ นะครับแล้วก็เอามาย่างไฟใจประมาณสักอืมสามถึงสามสิบกัน นะครับแล้วแต่ว่าป่าไผ่นักไผ่น้อยเนอะป่าไผ่นักก็ใส่นักกว่านี้ไปแถมนะครับ ก็เอามา เสียบไม้แล้วก็เอามาย่างไฟนะครับลอก หลังจากที่มันสุกแล้วเราก็เอามา แกะเอาเอาควันพริกมันออกนะครับแล้วก็เอามา ลอกเอาเปลือกข้างนอกมันออกนะครับกันมือเราเจ็บท้องนะครับอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกก้นจี้นะครับเลือกใจประมาณสักสามถึงสามสิบแก่นนะครับสำหรับพริกก้นจี้เนาะและนั่นก็คือเครื่องปรุงที่เราจะเอามาเนี่ยน้ำพริกป่านะครับต่อไปเราไปพอผักกับห้องบ่อนะครับว่าอันอย่างที่มันจะกินกับน้ำพริกป่าได้นะครับอันดับแรกเอามาพอผักสดก่อนเนาะเริ่มต้นที่ผักกาดลุยหรือผักกาดขาวบ้านเฮาเนี่ยนะครับผมก็จะเอามาแกะเป็นกาบๆแล้วก็เลือกเอาอันที่มันเหี่ยวๆกว้างนะครับหลังจากนั้นพออันแกะเป็นกาบๆเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นเราก็เอามาเรียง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 ไว้ในขันโตกที่เราจะกินกันในพริกป่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือผักกาดขาวนะครับต่อไปก็จะเป็น บะแตงหรือแตงกวาของคนไทยเนี่ยเนาะอ่าเอาเลือกเอาแก่นขนาดกลางมานะครับเอามาปอก ให้เรียบร้อยตัดเอาควันหัวควันท้ายมันออกขว้างตัวเองนะครับ หลังจากนั้นก็หั่นตามขวางนะครับซอยตามขวางเป็นท่อนท่อนท่อนเอาความหนาประมาณสักเส้นถึงเส้นครึ่งนั่นนะครับเอาเอาหนาประมาณตะอีปอนะครับซอยจนหมดกันหมดลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามายองเรียงเตยผักกาดขาวนะในขันโตกที่เราจะกินกับอันน้ำพริกป่านั่นนะครับอันนี้ก็คือแตงกวานะครับต่อไปก็จะเป็น ถั่วฟักยาวหรือบะถั่วบ้านเฮาเนี่ยนะครับ อันนี้เอามาตัดหัวตัดท้ายมันขว้าง เรียกเอาแก่นเหี่ยวๆขว้างนะครับ อ่าเอาแก่นเต้งๆเหมาะๆเนี่ยนะครับ ก็เอามาซอยเป็นท่อนๆ ความยาวประมาณสักหนึ่งนิ้วกลางเกิงเนี่ยนะครับหมอกบอกำปากเนี่ยนะครับเนาะ หลังจากที่หั่นเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาด เอามายอง เรียงอ่ากับบะแตงผักกาดตะกี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ผักสดมาหำหนึ่งอย่างแล้วคือถั่วฝักยาวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบะถั่วปูหรือถั่วพลูของคนไทยเนี่ยเนาะ เอามาตัดเอาเสี้ยนนั้นหัวเสี้ยนท้ายมันกว้าง เสร็จเรียบร้อยก็เลือกเอาแก่นเหี่ยวๆกว้างเหมือนกันเหมือนถั่วฝักยาวเลยนะครับ เอาแก่นเหมาะๆใหม่ๆนะสดๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มายองเรียงเตยผักกาดผักอะไรอย่างนั้นนะที่ในขันโตกที่เขาอยากกินกันน้ำพริกป่าเนี่ยนะครับ และก็ทำอันหนึ่งที่จะขาดมาได้เลยนะครับ ที่จะมากับน้ำพริกป่า ก็คือตุนนะครับ ตุนหรือทุนของคนไทยเนี่ยนะ อ่าถ้าเป็นตามกาดที่เขาอ่าเอามาขายนี่คือเขา ตัดเอาหากเอากาบมันออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มัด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 ขายนะเขาซื้อมาสักมัดสองมัด นะครับ ก็อ่าเอามาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เลิกเอาเปลือกตั้งนอกมันออกแช่น้ำละไว้นะครับ ตอนที่เขาจะกินน้ำพริกป่าเขาก็เอามาเรียงไว้ข้างขันโตกเหมือนกับผักอื่นๆที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นอันนี้ก็คือทุน นะครับนั่นก็คือผักสดหรือผักดิบที่เขาจะเอามากินกันน้ำพริกป่านะครับ เคล็ดลับสำหรับจะเนี้ยผักสดให้กินกับน้ำพริกป่าลำๆนะครับมีอยู่น้อยนะครับผักสดตั้งหลายตั้งแหล่ที่อ่าเขาเอามาทำความสะอาดล้างแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เอามาใส่จานข้าว นะครับจานใส่ข้าวเนี่ยนะครับแล้วก็เอาถุงพลาสติกห่อแน่ถุงแซวๆเนี่ยนะถุงก๊อบแก๊บเนี่ยนะเอามาห่อแล้วก็มัดปากแน่นๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปแช่ในตู้เย็นโดยเรียกเอาแช่ในช่องอาช่องพัก นะครับ ละเอาไว้ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับมอกเอามือซ้อมพออันพักมันมันเย็นๆแล้วนะครับเขาจะกินน้ำพริกปลาเขาเขาออกมา แล้วก็เอามาเทใส่ขันโตกนะครับโดยที่เอาวางเรียงอ่ารอบข้างแล้วก็เอาถ้วยน้ำพริกป่าตั้งไว้ตรงกลางนะครับโอ้โหผักเย็นๆกรอบอร่อยนะครับแก้เผ็ดได้แล้วก็หนำซ้ำยังจะเพิ่มความลำเงื่อมตัว นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับในการที่ผมเอามาฝากเวลาก่อนที่จะเอาผักสดมากินกันน้ำพริกป่านะครับต่อไปเขาไปพออาผักต้มพ่องบอ ว่ามีผักอันอย่างพ่องที่จะกินนั้นกับน้ำพริกป่าได้พ่องนะครับ สำหรับผักที่เราจะมาต้มกินกับน้ำพริกป่าได้อันแรกที่เราจะนึกถึงก็คือผักกวางตุ้งหรืออันผักกาดที่บ้านเราเอามาจอเนี่ยนะครับคนไทยเป็นของผักกวางตุ้งนะครับเอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็สามารถที่จะมาต้มหรือนึ่งกินกับน้ำพริกป่าได้นะครับสำหรับผักกาดบ้านเฮาเนี่ยนะครับต่อไปแหมอันหนึ่งก็คือ บะทั่วนะครับบะทั่วหรือถั่วฟักยาวของคนไทยเนี่ยนะครับแต่กี้เขากินอ่าผักสดเนี่ยเขาเอา ตัดหัวตัดท้ายมันขว้างแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเนาะแต่ถ้าจะเอามาต้มกินกันน้ำพริกปลาเขาก็ ซอยหัวซอยท้ายมันขว้างเหมือนกันนะครับตัดหัวตัดท้ายขว้างแล้วก็เอามาล้างน้ำ แล้วก็ บ่ต้องซอยนะครับทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ รอต้มนะครับเดี๋ยวรอผักอื่นๆต่อไปก่อนเนาะอันนี้ถั่วฝักยาวนะครับต่อไปที่มันจะต้มได้ก็คือผักแคบหรือใบตำลึงของคนไทยนะยอดตำลึงนะเนาะครับเนาะผักแคบเอามานี่ใดเอามาตัดเอาอันที่เขากินมาได้นะครับออกกว้างนะครับเลือกอันที่มันเหี่ยวๆกว้างแล้วก็เอามา แช่ล้างน้ำให้สะอาดสะอ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอต้มกับผักหมูที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั่นนะครับสำหรับผักแคบหรือยอดตำลึงนะครับต่อไปก็จะเป็น มะเขือฮัมม้านะครับหรือคนไทยเป็นห้องมะเขือนมลิงเห็นหรอแก่นมันน้อยหรอเฮามะเขือยาวมามันก็โคแก่นหลวงล้ำไปแต่ต้มกินมันก็จะบะลำมันกินกันน้ำพริกป่ามันจะเลี่ยนนะครับผมเลือกเอามะเขือฮัมม้าหรือมะเขือนมลิงเนี่ยนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดนะครับไม่ต้องไปเด็ดควันมันออกเนอะเวลาเขาต้ม อ่ากับผักอื่นๆมันจะเละนะครับนั่นก็คือมะเขือฮัมม้าหรือมะเขือนมลิงนี่เองนะครับต่อไปก็จะเป็น บะขว้างปุลาหรือคนไทยบ้านฮ้องอย่างมะเขือพวงนั่นนะครับอันนี้ก็ ล้างน้ำให้สะอาดละไว้ให้มันเป็นควันๆนะครับบัดเด็ดเป็นแก่นๆเนอะถึงเวลาเขาไปลวกเขาจะเสาะหามันบะปะนะครับก็ละไว้ให้มันเป็นปุ๊กๆนั่นนะครับเป็นพวงๆเนี่ย อันนี้คือบะขว้างหรือบะเขือพวงเนี่ยนะครับต่อไปก็จะเป็น บะทั่วปูหรือถั่วพูเนี่ยนะครับตะกี้เขาเวอร์ชันตะกี้นี่คือผักสดล่ะเอามาล้างน้ำเนี่ยเหมือนกันเลยครับตัดหัวตัดท้ายมันออกนะครับแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับแล้วก็เอาไว้รอต้มกับผักอื่นๆที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นอันนี้ก็คือบะถั่วปูหรือถั่วพลูนะครับหลังจากที่เราได้อ่าผักต้มมาพอสมควรแล้วนะครับแต่แต่แล้วมันมีนักขนาดเลยที่ผมสามารถที่เอามาสาธยายได้เสี่ยงหมดเพราะหลายๆคนบ่รู้จักผักเมืองที่กล่าวมานี่คือผักสากลที่หมู่เฮารู้จักกันพ่อง เจ้าพ่องก็ยังบ่รู้จักผักบางอย่างที่ผมบอกมานี้นะครับ ถ้าเป็นผักเมืองเมืองแต่แต่อย่างเช่นดอกแกหรือคนไทยเปิ้นฮ้องอย่างดอกแคลำโพงบ่ใช่ดอกแกที่ใช้แกงส้มของคนไทยนี่บ่ใช่นะครับดอกแกเมืองแต่แต่นี่มันเป็นอันใหญ่มันบานอย่างกับอันสวยดอกสวยมากสวยปูที่เขาเอามาทำบุญถวายวัดเนี่ยนะครับมันใหญ่อย่างนั้นเลยนะครับก็สามารถที่เอามาลวกกับน้ำพริกป่าได้โดยที่เอาไส้มันออก นะครับแล้วก็เอามาลวกแล้วก็ปั้นน้ำมันขว้างเพราะว่าในตัวดอกแกนี่มันขมนะครับอันนี้คือหนึ่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างซึ่งปัจจุบันนี้แทบจะหาซื้อมาได้แล้วนะครับนี่ก็คือผักต้มทั้งหมดหลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาต้ม นะครับจะพ่องก็เอามานึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้ผัก อ่าที่เอาจะเอามากับน้ำพริกป๋าแหมหนึ่งอย่างเป็นประเภทผักต้มนะครับต่อไปผมก็จะมาเข้าสู่วิธีทำของน้ำพริกป๋าวันนี้จะได้พ่องนะครับ สำหรับวิธีทำอันดับแรกที่เราจะเนี้ยก็คือป๋านะครับ เอามาปาดเอาขี้มันขว้างนะครับเหลือไว้ไส้กับหัวกับตัวอ้าวละไว้นะครับ ตั้งหม้อเอาชะไคร้นะครับที่ซอยเอาไว้ตะกี้นะครับเอามาใส่ในหม้อแล้วก็เอาน้ำใส่คะเนว่ามันเลยป่าไปประมาณสักสองฝ่ามือโดยที่เอาฝ่ามือทาบซ้อนกันนะครับให้น้ำมันเลยป่าไปเผื่อว่าเราจะต้มน้ำมันจะเดือดมันจะปุ้งกว้างแหมเนาะทีนี้ก็หลังจากที่เราใส่ตะไคร้ไปแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับเปียเอากระเทียมสักสิบกีบถึงสิบห้ากีบเนี่ยนะครับเอามาใส่ในครกนะครับแล้วก็ขมิ้นหนึ่งหัว แล้วก็กะปิเกลือหนึ่งนะครับแล้วก็ห้าหนึ่งช้อนนะครับหลังจากนั้นก็เกลือเกลือก็เกลือหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่าเอาไว้เอาเอาใส่ในครกไว้นะครับแล้วก็ตำตำให้ละเอียดเลยนะครับใส่ลงไปในน้ำนะครับบอกกองน้ำมันปุ้งจะล่อนจะล่อนแล้วก็ อ่าเอาป่าใส่ซึ่งในระยะเวลาที่ป่าอยู่ในน้ำร้อนนั้นนะครับห้ามคนห้ามปิ้นป่านะครับปล่อยให้น้ำมันปุ้งจะล่อนจะล่อนจนกว่าเขาจะคะเนได้ว่าป่าสุกดีและบอนะครับถึงจะตักมันขึ้นมานะครับ อ่าบอกกองตักป่าขึ้นมาทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำต้มตะกี้นะครับแล้วก็จัดการตักเอาจะไข่ในหม้อน้ำต้มตะกี้นะครับออกขว้างนะครับละน้ำไว้ให้ก่อนนะครับ เอาป่าต้มตะกี้มาแกะเอาก้างเอาหัวมันออกขว้างนะครับแล้วก็ก้างที่มันเป็นเส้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 นน้อยๆนั่นนะครับเอาออกขว้างตัวแล้วก็ขีดป่าคนเมืองบอกอย่างโกก เอาโกกมันขว้างตัว ที่จะละเอาไว้ก็คือเนื้อป่าดุนๆเนื้อป่าเพียวๆเนี่ยนะครับที่เราจะมาตำตัวน้ำพริกป่าเนี่ยนะครับบ่ต้องให้มันเหลือก้างไว้เลยนะครับต่อไปก่อนน้ำพริก หอม กระเทียมนะครับพริกหอมแดงกระเทียม แล้วก็เกลือ นะครับเอามาใส่ครก นะครับแล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับไปสองสามอย่างนี่นะที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ หลังจากที่ตำเรียบร้อยแล้วก็เอากะปิเข้าไปนัวตัวนะครับตำให้ละเอียด เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เอาปลาที่แกะนั่นก็ลงไปนวดตัวนะครับตำให้มันละเอียดเลยนะครับ บอกกองตำเครื่องตึงปลาตึงหมดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาป้าคดเครื่องตำตึงหมดลงใส่ถ้วยนะครับเอาออกจากครกมาแล้วก็เอามาใส่ถ้วย หลังจากนั้นก็ตักเอาน้ำต้มปลาที่แยกไว้ตะกี้นะครับเอามาหนัวในถ้วยตัวนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับจิ้มพอมันจางอันอย่างพ่อง เอาชูรสที่เหลือ ที่แบ่งเอาไว้ตะกี้นะครับเอามาแตวตัว นะครับก็จะได้น้ำพริกป่าที่อร่อยโอชะนะครับวิธีการจัด น้ำพริกป่าก็ทำอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้นะครับก็คือเอาถ้วยน้ำพริกป่าไว้ทางกลาง แล้วก็เอาผักต้มผักดิบแวดขันโตกหั่นนะครับเวลาจะกินก็คดเข้ามาเอาข้าวนึ่งจ้ำโป๊ะต่อ ก็น่าจะเป็นเมนูอาหารอันหนึ่งที่ลำพอสมควรในช่วงหน้าฝนที่ป่าแล้วก็ผักกำลังอุดมสมบูรณ์นะครับและนี่คือน้ำพริกป่าลิ้นนะครับที่ผมนำมาฝากในคอลัมน์ของกินบ้านเฮาของอ่าแผ่นมิตรหมู่เฮาในแผ่นนี้นะครับลำนักลำน้อยก็ลองไปเนี่ยพอเนอร์ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้เจ้ากู้ในคนโชคดีและก็มีความสุขนะครับมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับอุปสรรคนานาที่จะเกิดขึ้นในวันตั้งหน้านะครับ โชคดีมีเงินใจเจ้ากู้ในคนครับจากผมหมูเชียงใหม่สวัสดีครับ
ก้อยปลาดุกอุย